เรา ได้เห็นตัวอย่างที่หนองสะหร่าย ที่อยู่ต่อหน้าเราเนี่ย เป็นตัวอย่างของการปฏิรูปการเรียนรู้ ผมอยากอธิบายตรงนี้นิดหนึ่งนะครับเพราะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง การศึกษาของเราที่ทำมาร้อยกว่าปีเนี่ย เราเน้นเรื่องการสอนวิชา การสอนวิชา ไม่ได้แปลว่ามันไม่ดีอะไรนะฮะ มันมีประโยชน์ในช่วงต้น ขณะที่มหาอำนาจ ตะวันตกยุโรปเนี่ยกำลังมารุกรานเรา และเราไม่รู้ความรู้วิชาต่างๆเนี่ยเราต้องรีบ รีบท่องวิชา เพราะฉะนั้นการศึกษาในระยะต้นของเราเนี่ย คือการรีบถ่ายทอดวิชานะฮะ มีประโยชน์ในช่วงต้นนะฮะ ทีนี้มานึกภาพดูการถ่ายทอดวิชาเนี่ยเป็นอย่างนี้ฮะอันนี้ครู อันนี้นักเรียน ถ้าถ่ายทอดความรู้ลงมาอย่างนี้ มันเป็นการแยกส่วนแล้วก็เดียวดายมาก น่าสงสารทั้งคู่ละทั้งครูทั้งนักเรียนเนี่ย เพราะเรื่องการพัฒนาคนเนี่ยมันสำคัญเหลือเกิน แต่ว่าครูกับนักเรียนแล้วก็มา ถ่ายทอดวิชากันเนี่ยก็แสนยากจำก็ยากอะไรก็ยากเนี่ยลงมาอย่างนี้นะครับ ทีนี้ขณะนี้ถ้าเราดูปัญหาของเราขณะนี้เนี่ย ในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดเนี่ย สังคมซับซ้อนและยาก ต่างจากสังคมโบราณ เราต้องการบุคลิกคนไทย นะฮะ สมัยใหม่ นะฮะซึ่งเราขาดอันนี้เป็นจุดใหญ่เลย บุคลิกและคุณภาพคนไทย เพราะเราต้องการบุคลิกคนไทยที่มีความแข็งแรงในเรื่องสุจริต ความสุจริต ในเรื่องการเห็นแก่ส่วนรวม ในเรื่องการเห็นคุณค่าของการทำงาน ทำงานเป็น และเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ มีทักษะในการเรียนรู้และในการอยู่ร่วมกัน นะฮะ ซึ่งขณะนี้การศึกษาที่สอนท่องวิชาเนี่ยไม่สามารถสร้างบุคลิกนี้ได้ เพราะว่าเราสร้างคนที่หยิบโยง ทำอะไรไม่เป็น นะฮะทำอะไรไม่เป็น ไม่อดทน ไม่รับผิดชอบ ไม่อยากเรียนรู้ เพราะมันมันท่องจำจำไม่ได้มันเจ็บปวด ทำอะไรแล้วมันเจ็บปวดก็ไม่อยากทำสิ่งนั้นนะครับอันนั้นคือการศึกษาเดิม แต่ว่าการที่เรามาฟังอันนี้เนี่ย มันเปลี่ยนไป เป็นการเรียนรู้ จากการลงมือปฏิบัติ นะครับ ทีนี้พอการลงมือปฏิบัติเนี่ยมันมีคนอื่นเข้าร่วมได้เยอะ แต่ถ้าการท่องวิชาเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวๆของคนนั้นเอง คนอื่นก็ร่วมไม่ได้ เป็นเรื่องครูกับนักเรียน อยู่ในห้องเรียนอยู่กับหนังสือ อยู่อย่างนั้น มันแยกส่วนและคับแคบนะฮะ ทีนี้พอเปลี่ยนมาเป็นอย่างนี้เนี่ย มันเรียนรู้จากการปฏิบัติจากสถานการณ์จริง ในการปฏิบัติเนี่ยผู้คนร่วมเยอะเชียวท่านปลัดอบตท่านครูท่านสาธารณสุขใครต่อใครเนี่ยร่วมกันเยอะเลยมันเปลี่ยนเปลี่ยน เปลี่ยนพื้นที่ของการเรียนรู้ตรงนี้เลย เป็นการเรียนรู้ร่วมกันจากการลงมือทำจริงนะฮะทีนี้การเรียนรู้แบบนี้เนี่ยมันสนุกและมันไม่ยาก เพราะมีคนอื่นด้วยได้เรียนรู้จากกันต่างๆนานาแล้วก็เด็กก็มีความมั่นใจตัวเองเพราะได้ลงมือทำนะฮะด้วยตัวเอง ถ้าเรียนรู้แบบนี้เนี่ยยิ่งเรียนไปยิ่งกลัวเขาเรื่อยกลัวเขาเรื่อยเพราะมันจำไม่ได้ ก็จะดูถูกตัวเองครูก็อาจจะโกรธนักเรียนว่าหัวขี้เลื่อยจำไม่ได้อะไรอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นจุดนี้เป็นจุดสำคัญนะครับ เราถึงเรียกว่าเป็นปฏิรูปการเรียนรู้ ปฏิรูปจากการสอนนะครับการสอนวิชามาเป็นการเรียนรู้จากการปฏิบัติจริง แล้วคนเข้าร่วมกันเยอะมากนะครับเรียนรู้ร่วมกันที่ตรงนี้เพื่อสร้าง บุคลิกใหม่ ของคนไทย ที่เรียกว่าเข้มแข็งเหมาะกับศตวรรษใหม่นี่ มีความสุจริต มีความเห็นแก่ส่วนรวม เห็นคุณค่าของงาน ทำงานเป็นอดทน นะ แล้วก็ เรียนรู้ มีนิสัยชอบเรียนรู้จากสถานการณ์ จัดการเป็น การจัดการนี่สำคัญ ถ้าเรียนรู้แบบท่องวิชานี้จัดการไม่เป็นเลย แล้วก็ภูมิปัญญาในการจัดการเนี่ย หายไปจากแผ่นดินไทยเลย การจัดการเป็นเรื่องสำคัญ เพราะเป็นอิทธิปัญญาที่จะทำให้เรื่องราวสำเร็จลงนะฮะ ถ้าเราเรียนโดยท่องวิชาเป็นวิชาวิชาอย่างเงี้ย มันก็จัดการไม่เป็น แต่ถ้าต้องลงมือปฏิบัติเนี่ย มันก็ต้องจัดการ จะขายก๋วยเตี๋ยวมันก็ต้องจัดการ จะพายเรือจ้างมันก็ต้องจัดการ จะทำอะไรก็ต้องจัดการ